สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อข้องใจสำหรับเพื่อนๆที่เชิญเพื่อนใน TikTok แล้วทำไมไม่ได้เงินอย่างที่โปรแกรมบอกหรือบอกว่าจะได้รับเงินคนที่หนึ่ง สองพัน คนที่สอง สองพัน แล้วทำไมยังไม่ได้เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับเข้าไปดูที่แอปครับผม
จะชอบเพื่อนพี่มาชอบพี่
เข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเองครับผมเราไปที่เหรียญครับอ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าเนี่ยครับจะมีภารกิจให้ทำนะครับคนที่หนึ่งได้ สองพัน คนที่สองได้ สองพัน คนที่สาม สองพัน ซึ่งจากประสบการณ์ของผมนะครับคือเชิญหนึ่งคนสองคนสามคนสี่คนจนถึงห้าคนเนี่ยครับหน้าเนี่ยครับเขาก็จะเปลี่ยนรีเซ็ตทุกๆห้าคนนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยผมก็ได้เงินไม่เท่ากันสักคนเลยนะครับคนแรกคนแรกนะครับคนที่ผมได้เงินครั้งแรกเลยครับได้เงินห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทคนที่สองผมได้เงินแค่สองร้อยกว่าบาทคนที่สามซึ่งมันน้อยลงเรื่อยๆครับจนผมเชิญเพื่อนทั้งหมดเนี่ยห้าคนแล้วมันก็จะรีเซ็ตมาหน้านี้ครับมันรีเซ็ตทุกๆห้าคนซึ่งในเนี่ยครับมันเป็นขึ้นว่า สองพัน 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 ซึ่งผมได้ลองเชิญดูแล้วมันไม่ได้ สองพัน อย่างที่เขาว่านะครับคือคนแรกเนี่ยที่ผมได้เนี่ยผมได้แค่ร้อยกว่าบาทนะครับผมได้แค่ร้อยกว่าบาทคนต่อไปก็ร้อยกว่าบาทคนต่อไปก็ร้อยกว่าบาทซึ่งผมได้แค่ร้อยกว่าบาทเองครับซึ่งเงิน สองพันเจ็ดร้อย ตัวเนี่ยครับมาจากไหนอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับอ่าเงิน สองพันเจ็ดร้อย ตัวเนี่ยครับก็มาจากการที่เราเชิญเพื่อนนะครับเนี่ยครับมันจะมีภารกิจให้เราทำนะครับภารกิจที่หนึ่งภารกิจที่สองภารกิจที่สามนะครับซึ่งมันจะมีอายุกำหนดบอกนะครับว่าในอีกกี่วันนะครับเชิญเพื่อนเพิ่มเพื่อรับรางวัลเงินสดเพิ่มสูงสุด แปดพัน บาทซึ่งภารกิจตัวเนี้ยครับที่เราจะต้องทำให้สำเร็จภารกิจที่หนึ่งเนี่ยครับเป็นการเชิญเพื่อนแค่สองคนรับไปเลยสี่ร้อยบาทนะครับถ้าเราเชิญเพื่อนสองคนแรกนะครับก็จะได้ภารกิจตัวนี้ไปเลยครับสี่ร้อยบาทในวันเวลาที่กำหนดนะครับสี่ร้อยก็จะมาเป็นเหรียญตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญสี่ร้อยหลังจากนั้นภารกิจที่สองเขาแจ้งมาว่าให้เราเชิญเพื่อนทั้งหมดหกคนซึ่งภารกิจที่สองเนี่ยครับเขาก็จะรวมกับภารกิจที่หนึ่งแล้วเพราะว่าภารกิจที่หนึ่งเรามีแล้วสองคนภารกิจที่สองต้องการหกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราขาดภารกิจที่สองแค่สี่คนครับพอภารกิจที่สองเราทำสำเร็จเชิญเพื่อนครบสี่คนแล้วครับ เงินสองก้อนเนี่ยครับรวมกันมันจะเป็น สองพัน นะครับ สี่ร้อยบวก หนึ่งพันหกร้อย ก็จะเป็น สองพัน คือเงิน สองภารกิจนี้ครับจะเข้ามาในนี้เลยครับ สองพัน บาท แล้วอีกเจ็ดร้อยกว่าบาทมันมาจากไหนเนี่ยครับเจ็ดร้อยกว่าบาทก็คือมาจากข้างบนเนี่ยครับห้าช่องครับ ห้าหก ช่องที่เราเชิญได้ครับ บางคนก็ได้ร้อยกว่าบาท บางคนก็ไม่ถึงร้อยก็มีครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วเหรียญที่เหลือมาจากไหน แต้มมาจากไหนอีก นี่ครับ มาดูเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ คำเชิญเพื่อนทั้งหมด คือทั้งหมดเนี่ยผมเชิญมาทั้งหมด สิบหก คนนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีประวัตินี่ครับ เดี๋ยวกดดูที่เพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ ดูตั้งแต่คนแรกเลยครับที่ผมเชิญ อ่า คนแรกเนี่ยครับ ซึ่งคนแรกเนี่ยครับ เป็นแม่ของผมนะครับ ซึ่งเขาจะมีอายุในการเชิญ ในการทำภารกิจของเพื่อนก็คือ สิบสี่ วันนะครับ เนี่ยครับ สิบสี่ วัน นี่ครับ สิบสี่ วันครับ เขาให้เวลา สิบสี่ วันในการให้เพื่อนเข้าดูนะครับ ถ้าเพื่อนเข้าดู สอง วัน สาม วันก็จะมีแต้มให้นะครับ คิดง่ายๆครับ หนึ่งล้านแต้มนะครับ เท่ากับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจที่เขาต้องทำ เราก็จะได้เงินส่วนนี้ไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ คนนี้ได้ สิบสาม วันแล้วครับ เหลืออีกวันเดียวนะครับ สองล้านแต้ม ก็ผมก็จะได้ สองร้อย นะครับ เงินก้อนนี้ก็จะเข้าไปรวมกับ สองพันเจ็ดร้อย แน่นอนครับ คนนี้ได้ เจ็ด วันแล้วครับเนี่ยครับ วันสุดท้ายก็ โอ้ เก้าล้านแต้ม เก้าร้อย เลยนะครับเนี่ย คนนี้ก็ ห้า วันแล้วครับ โอ้ บางคนคนนี้ก็ หมอไม่ได้เข้าดูก็ไม่เป็นไรครับผม คนนี้ หก วัน คนนี้ สอง วันนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต้มสุดท้ายเนี่ยครับ โอ้ สิบเก้า ล้านแต้มก็ถ้าคิดเป็นเงินก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเลยนะครับเนี่ย อ่า คนนี้ยอดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ครับเนี่ยครับ ก็แต้มตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่เราเชิญเขาทำภารกิจสำเร็จเราก็จะได้แต้มณจุดๆนี้ด้วยนะครับ เงินก็จะมาเข้ามาที่ อ่า เหรียญ มารวมกับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ นี่ครับ มารวมตรงนี้ อ่า ทำไมระบบถึงขึ้นตัวเลขว่าเชิญเพื่อนแล้วได้ สองพัน สูงสุด สองพัน สูงสุด สองพัน ทำไมถึงขึ้นอย่างนี้ เรามาดูนี่กัน กันเลยครับ เนี่ยครับ ภารกิจล่าสุดเนี่ยครับ เขาบอกว่าสูงสุด สองพัน บาท ซึ่งเนี่ยครับ อ่ะ ที่เราเชิญล่าสุดเนี่ยครับ เนี่ยครับ ภารกิจล่าสุดของ ห่วงสัปดาห์นะครับ ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หรือว่า สิบเก้า ล้านแต้มนะครับ ก็ คิดเป็นเงินก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จะบวกกับ อ่าบวกกับตรงนี้นะครับ บวกกับเศษเงินนิดหน่อยประมาณบางคนก็ร้อยกว่าบาท หรือบางคนก็ บวกลบไม่เกินร้อยยี่สิบเนี่ยครับเหมือนเหมือนที่เขาบอกครับ ก็คือจะรวมกับ พันเก้าร้อย กับอีกหนึ่งร้อย บาท ตรงเนี้ยครับก็จะเป็นสูงสุดแค่ สองพัน เนี่ยครับก็เป็น อ่า ความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูเลยครับผมอ่าถอนเงินเลยครับ สองพันเจ็ดร้อย นะครับ อ่า สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยครับมียอดสุดท้ายเลยครับกดเข้าไปคลิกเข้าไปกดถอนเลยครับผม อ่าถอนได้แล้ว ผมลงทะเบียนเป็นพร้อมเพย์นะครับผม สองเจ็ดแปดหนึ่งถอนตอนนี้อ่ากดถอนเลยครับผม เบอร์โทรโอเคถูกต้องยืนยันการถอน โอเคครับแล้วก็แคปหน้าจอนี้ไว้ครับผมก็รอเงินเข้านะครับ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทนะครับผมก็เป็นการถอนเงินพอเราถอนเสร็จแล้วเงินในบัญชีก็จะเหลือศูนย์บาทนะครับ โอเคครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับที่ยังไม่เข้าใจก็มาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิป ที่มีความรู้มาฝากเพื่อนๆครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ